เจ๊แพร สายลับทางไกล วิ่งล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วเนาะ วันนี้ขอให้แตกป้างไปเทียนะ ได้เขาจะรีบวิ่งไร
ผู้เทียเดือนตุลานี่วันที่สิบหกสิถือลอตเตอรี่ตลอดเลยเด้
บ่
อืม
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
แม่น ปีกายนี่ก็ถือปีก้อนนี่ก็ถือลอตเตอรี่วันที่สิบหกอ่ะ ถือถือทุกปีเลย
สามตัวนี่ไม่จะชุดจากหาง
มีสองชุดสองหาง
สองชุดสองหางสองสองตัวเลยไม่จะชุด
สี่ชุด
สี่ชุดอ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับเจ๊แพรคร
สวัสดีค่ะ
ับ เอฟ ซี ถามนั่งหลายดิเนี่ยเมื่อไหร่เจ๊แพรจะออกสักที พอลบพูดแล้วลบคลิปบอก เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าเจ๊แพรไปหาเจ็บเห็ดอยู่คนเดียว โอ
ไปเก็บเห็ดทุกมือ้แล้ว
ยเปลี่ยนเจ๊ก็หาเจ็บเห็ดเขาว่า
มักเนาะ
มากแต่ โอ้มักบ่เป็นหยัง เจ๊แพร สายลับทางไกลเนาะ คือเก่าเนาะ
จ้าคือเก่า
คือเก่า งวดนี้ คือให้พี่น้องเพิ่นถ่าโดนคักแท้
ฝนตกฝนตกเมื่อใดกับฝนตก
ฝนตกไปหากันบ่ได้บ่
ไปหากันบ่ได้
หัว นี่ที่สิบหกเอ้าว่ามันเข้าตัวไหนฮะ
มาหันเข้าสาม
เขาจะวิ่งบ่
วิ่งสาม
วิ่ง วิ่งสาม
เขาวิ่งสามบ่เขาจะเรียกวิ่งเนาะ
จ้า แล้วบาเจ้าของมาถือ
แน่ เจ้าของมันอักถือจังได๋
เอาฝัน ฝันเห็นเพิ่นเพิ่นก็ว่าอายุเพิ่นหกสิบห้าเจ้าของก็เลยว่าโอ้เลขหกห้าออกแล้วได้ซื้อห้าหก
สิบหก ตัว เนี่ย
ว่าตัวเก่าล่ะ
สายลับทางไกลเจ๊แพร
แต่ว่าวันนี้ฝันเห็นเด็กน้อย ฝันเห็นเด็กน้อยมันต้องมีหนึ่ง
สายลับทางไกล สายลับเจ๊แพรก็พอแล้วเนาะ
แม่น
โอ้บนนี้บ่มีกระดาษ เอ สี่ เลยพี่น้องเนาะเอาคนนี้เลยเขียนเอา
กระโดงเนาะ
เจ๊แพร พี่น้องก็ พิมพ์คอมเมนต์มาแล้ว เมื่อไหร่เจ๊แพรจะออกเมื่อไหร่เจ๊แพรจะมา
เมื่อแรงไปพอลอตเตอรี่ได้แล้วไว้ไว้แล้วใบหนึ่ง
ฮะ วันรักซื้อลอตเตอรี่ไปถ่ายแล้วเจ๊
เอ้ยซื้อไว้แล้วแล้ว
ห่วย เอาเจ๊แพร สายลับทางไกล วิ่งล้านเปอร์เซ็นต์จะได้แล้วเนาะ
วิ่งวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เอาเอาแต่หลัก
เอาแต่หลักของเจ๊แพรบ่
จ้า
หลักก็คือวิ่งอะไรเนาะ
จ้า
เดี๋ยวนะวิ่งเขียนวิ่งรถหลัก
แลนก่อน
วิ่งอ่ะ มา เอาเลยดิบัดที่นี่ วิ่งนี่ตัวไหนแน่
วิ่งศูนย์กับสี่วันเนี่ย
วิ่งศูนย์ศูนย์กับสี่เด้อพี่น้องเด้อ
วิ่งศูนย์กับสี่
ศูนย์ กับสี่ ให้เน้นไปที่ตัวไหนนักตัวไหนวิ่งอ่ะ
วิ่ง เอาสี่
วิ่ง
มักสี่
มักซีเนาะ
เน้นไปที่สี่เนาะ
เน้นไปที่สี่เด้อ ฮะ งวดนี้ขอให้แตกป้างกันเทียนะ ได้เขาจะรีบวิ่งไหล
ทุเทียเดือนตุลานี่วันที่สิบหกสิถือลอตเตอรี่ตลอดเลยเด้
บ่
อืม
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
แม่น ปีกายนี่ก็ถือปีก้อนนี่ก็ถือลอตเตอรี่วันที่สิบหกอ่ะ ถือถือทุกปีเลย
สามตัวนี่มีจากชุดจากหาง
มีสองชุดสองหาง
สองชุดสองหางสองสองตัวเลยมีจากชุด
สี่ชุด
สี่ชุดอ่ะ สามตัวชุดแรก
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่เนาะ หนึ่งหกสี่เด้อพี่น้องเด้อจดไปพร้อมๆกัน หนึ่ง หก สี่
เออ
อ้าว
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์ สาม หก ศูนย์อ่านี่คือ สามตัว
มีสองหาง
ของ
สองหาง
เจ๊แพร มีแค่สองหางเท่านั้น นะงวดนี้บ่หลายตัวหลายหางเลยพี่น้องเด้อ
บ่บ่เอาหลาย
ครับเอาเน้นวงกลมให้พี่น้องตัวไหน เน้นวงกลมตัวไหนเจ๊มา
หนึ่งหกสี่
หนึ่งหกสี่บ่
แมน
อ้าว วงกลมหนึ่งหกสี่เด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งกลมนี่ หมูสีแดงกับสีดำนี่ละมาบัตรที่นี่
เอาสองตัว
สองตัว
ศูนย์สามศูนย์หก
ซา ศูนย์สาม
สองตัวมีจักหางครับนะฮะ
สี่สี่หาง
ศูนย์สาม
มีสี่หาง
ศูนย์อีก
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์หก อ่ะ
สี่หนึ่งสี่หก
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งกับสี่หก หน่วยเลขตัวนี้นี่เบิดตัวนี่
จะอยู่ในหันแหละ
สี่หนึ่งสี่หกเนาะ
จ้า
สี่หนึ่ง กับสี่หก เลขอยู่ในนี่เบิดอยู่ในเอ็น
เด็กอยู่ในสองสามตัวสองหาง
ในชุดสามตัวตัวนี้
ให้เน้น
เน้นตัวไหน
เน้นสี่หนึ่งกับสี่หกเด้อ
เน้นสี่หนึ่งกับสี่หก อ่ะพี่น้อง เจ๊แพ้ได้มาที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องที่ถ่ากันหลาย คอมเมนต์กันเซล ตามเจ๊แพรให้หน่อยตามเจ๊แพรให้หน่อย
แต่ว่าศูนย์กับมักศูนย์สองเลย
ฮะ
มักศูนย์สอง
แน่
ถ้าศูนย์นะแต่ว่าเพิ่นให้มามันมันมีศูนย์สำนั่นแต่ว่าใจเจ้าของมักศูนย์สอง
ใจมักศูนย์สอง
แม่น
ว่าเขียนได้แล้ว
มักศูนย์สอง มักศูนย์สอง
ศูนย์สองเพิ่มเติมนะพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่นมัก
มักศูนย์สอง แต่เพิ่นให้มามันศูนย์สามกับศูนย์หกแต่
อืม
แต่ว่ามักศูนย์สอง
ว่า แต่ว่าเจแพ้นี่มักศูนย์สอง
ครับ
เอา มักเองส่วนตัวแม่นบ่
แม่น
เอาศูนย์สองเด้อพี่น้องเด้อเจ๊แพ้เพิ่นมักศูนย์สอง
แต่ว่า
อย่าแต่ดูหลายไหมล่ะ
มือออก มือออกจะเจ้าสิฝันแบบใด
ฮะ
แต่ว่านี่ได้มาแล้ว
เออได้แล้วก็ได้แล้วก็จะแต่ดูหลายเนาะ
เออ แต่มือฝันไอ้มือเลขสิออกห้าฝันเพิ่นบอกอีก
เอา
อืม
หาเพิ่นฝันมาบอกอีกบ่
แม่นคืองวดว่าหันน่ะฝันเห็นเพิ่นให้ไปวันเกิดเพิ่น
อืม
บัดนี้เลยถามเพิ่นเพิ่นบอกว่าอายุเพิ่นหกสิบห้า
อ่า
ก็เลยบ่ซื้อหกห้าก็เลยซื้อห้าหกเพราะว่ามันหกห้าออกแล้วงวดที่แล้วน่ะ
อ่า ครับ
ก็เลยบ่ได้บอก เอฟ ซี เพราะว่ามันมือออกแล้วก็เลยบ่ บ่ได้ให้เพิ่น บ่ได้โทรมาบอกเพิ่นให้ออก
อ่ะโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง
เด้อจ้างวดนี้เด้อจ้า
ซื้อหน่อยได้หน่อยซื้อหลายหลายน้องวันนี้
จ้า
มั่นใจ
เน้นเน้นสี่ค่ะเน้นสี่เน้นสี่
แม่นบ่ ฮะ เน้นซีเนาะ เอาพี่น้องเด้อเอาสรุป สำหรับแนวทางของเจ๊แพรเด้อพี่น้อง ในงวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับสายลับทางไกลเจ๊แพร หรือว่าเจ๊แพรนะครับเพิ่นก็ให้มาแล้ว วิ่ง
ศูนย์กับสี่
ศูนย์กับสี่ เน้นไปที่สี่เนาะ
แม่น
เน้นไปที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าสุปีเคยถือ เคยถือลอตเตอรี่ตลอดเลย
อ๋อ ครับ
สิบหกตุลา
สามตัวเพิ่นมี อยู่สองจุดสองหางเนาะ
หนึ่ง หกสี่
หนึ่งหกสี่ กับ
สามหกศูนย์
สาม หกศูนย์ เน้นไปที่ หนึ่งหกสี่นะครับ
หนึ่งหกสี่
ส่วน
สองตัว
สองตัวนะครับมีอยู่ศูนย์สาม ศูนย์หก สี่หนึ่ง สี่หก
สี่หกเพิ่มเติม
เพิ่มเติมคือเจแพ้มัก
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง นะครับงบน้อยทุนน้อยประหยัดงบประหยัดงบในกระเป๋า ก็คืออยู่ในวงกลมเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้ออ้าววันนี้ฟันธงตัวใด
ฟันธงสี่หนึ่งตัวเดียว
ฮะ
สี่หนึ่งตัวเดียว
ฟันธง สี่หนึ่งตัวเดียว ไปบนไปล่างไงเนาะ
ล่าง
ฮะ
หนักล่างหนักล่าง
หนักล่าง
หนักล่าง
หนักล่างบนก็ซื้อไว้น้ำแน่
โอเค